อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช วันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้านสันป่าสัก ก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยม บางทีถ่ายทำตอนกลางคืน โยมก็ว่ามันน่ากลัว ก็เลย ตั้งแต่นี้ก็เลยจะถ่ายแบบกลางวัน ตอนนี้ก็อากาศก็พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว ข้างบนก็เป็นป่าชุมชน บรรยากาศของป่าช้าก็ อาจจะไม่น่ากลัวเหมือนตอนกลางคืน แต่ว่าก็ ถือว่า ก็เคยถ่ายทำก็เยอะพอสมควรแหละ แต่ ทางพระอาจารย์ก็เอาแบบกลางวันดีกว่า นะ เพราะว่าหนึ่งการใช้ไฟ ส่องตอนค่ำกลางคืนนี่ มันก็เป็นอันตรายแก่ทางพระด้วย ก็เลยเอาแบบนี้ง่าย สบายใจ ก็